สวัสดีครับ EP นี้เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับวิธีคิดในการเจรจาต่อรองอยู่นะครับ โดยจะเรียบเรียงแบบย่อจากหนังสือชื่อ You Can Negotiate Anything เขียนโดย herb cohen ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นะครับ เนื้อหาในหนังสือเล่มนี้จะแสดงให้เห็นว่าการเจรจานั้นเกิดขึ้นได้ในทุกช่วงชีวิตของเรานะครับ และจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีทักษะและความเข้าใจเพื่อจัดการกับสถานการณ์เหล่านั้นนะครับ คุณจะได้รู้ปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อความสำเร็จในการเจรจา ตลอดจนแนวทางการเจรจาเพื่อหาแนวทางที่ทั้งสองฝ่ายได้ประโยชน์นะครับ หลักคิดที่สำคัญที่สุดในหนังสือเล่มนี้นะครับ ก็คือสิ่งต่างๆมากมายในโลกนี้สามารถต่อรองได้ ดังนั้นคุณควรเรียนรู้ที่จะทำมันให้ได้ดีนะครับ ชีวิตคือการเกี่ยวข้องกับการเจรจาทุกเรื่องแทบไม่มีการยกเว้นนะครับ ไม่ว่าคุณกำลังพยายามทำให้ลูกของคุณ มีพฤติกรรมที่สุภาพเรียบร้อยในร้านอาหารหรูๆนะครับ หรือว่าคุยกับเจ้านายของคุณขอให้ขึ้นเงินเดือนให้คุณนะครับ สถานการณ์อะไรก็ตามที่คุณกำลังพยายามพูดหรือทำโดยส่งผลกระทบต่อพฤติกรรมของคนอื่นนั้น พื้นฐานของมันก็คือการเจรจาทั้งนั้นครับ สิ่งต่างๆในโลกนี้ส่วนใหญ่แล้วสามารถต่อรองได้ด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งนะครับ ราคาของต่างๆที่ห้างสรรพสินค้าหรูที่เขียนราคาไว้อย่างชัดเจน การกู้ยืม การจำนอง หรือว่าการซื้อตั๋วแบบด่วนสุดๆ ก็สามารถต่อรองได้ทั้งหมดนะครับ ตราบใดที่คุณรู้วิธี และคุณคิดว่าราคา ส่วนลด ข้อเสนอ ของแถม สิทธิพิเศษ หรืออะไรก็ตามที่คุณจะได้นั้น คุ้มค่ากับเวลาที่คุณใช้ไปนะครับ อย่างเช่นคุณคิดว่าตัวเองมีมูลค่าเวลาชั่วโมงละ หนึ่งพัน บาท และคุณซื้อของมูลค่า ห้าหมื่น บาท แล้วคุณใช้เวลาเจรจาต่อรอง โดยใช้เทคนิคต่างๆอยู่ สอง ชั่วโมง แล้วก็ได้ผลประโยชน์ทางใดทางหนึ่งเพิ่มมาอีก หรือว่าได้ลดไป สามพัน บาท นั่นจะคุ้มหรือไม่ก็แล้วแต่คุณ แต่ถ้าคุณคิดว่าคุ้มและคิดจะใช้เทคนิคการเจรจาต่อรองดู ก็ไม่เสียหายอะไร แม้คุณจะไม่ได้ทุกครั้ง แต่ถ้าคุณพยายามต่อรองทุกครั้ง ทุกกิจกรรมการซื้อขาย รวมแล้วโอกาสที่คุณจะได้มากกว่าเสียนั้นเป็นไปได้อย่างแน่นอนนะครับ แม้แต่หน่วยงานที่ได้ชื่อว่ายืดหยุ่นได้ยาก เพราะว่ามีกฎหมายกำกับอยู่ อย่างเช่นหน่วยงานที่เกี่ยวกับภาษี ก็จะมีช่องทางเจรจากับคุณ เพราะสุดท้ายแล้วเจ้าหน้าที่ภาษีก็เป็นเพียงคนเหมือนกับพวกเรานั่นเองนะครับ และด้วยเหตุผลที่ชัดเจนว่าการเจรจานั้นมีอยู่ทุกหนทุกแห่ง มีอยู่ในทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของคุณ คุณต้องคิดว่าถึงเวลาแล้วหรือยังที่จะเริ่มพัฒนาทักษะของคุณในเรื่องนี้ มันจะช่วยให้ชีวิตของคุณได้รับสิ่งที่ดี และก็ลดการเสียสิ่งที่ไม่ควรจะเสีย ให้กับคนที่รู้เรื่องทักษะการเจรจาต่อรองดีกว่าคุณเวลาคุณเจรจากับพวกเขานะครับ บางครั้งการเจรจาเป็นเพียงเรื่องของการพูดคุยกับคนที่เหมาะสม ทุกองค์กรมีลำดับชั้น และระดับต่ำสุดมักจะมีอำนาจน้อยที่สุดในการมอบสิ่งที่คุณต้องการนะครับ ดังนั้นหากพนักงานทั่วไปไม่สามารถช่วยคุณได้ ให้ขอคุยกับผู้จัดการ ผู้อำนวยการ และคุยขึ้นไปเรื่อยๆกับคนที่มีอำนาจในตำแหน่งอื่นๆ จนกว่าคุณจะพบคนที่มีอำนาจเพียงพอในการอ่อนข้อยอมให้คุณนะครับ ครั้งหนึ่งที่โรงแรมเม็กซิกันนะครับ ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ได้รับแจ้งว่าโรงแรมไม่มีห้องว่างสำหรับเขา เขาขอคุยกับผู้จัดการ และคุยอย่างใจเย็น แล้วเขาก็ถามผู้จัดการว่า คุณมีที่ว่างสำหรับประธานาธิบดีเม็กซิโกไหม ถ้าเขามาปรากฏตัวที่โรงแรมนี้และขอห้องพัก ผู้จัดการตอบว่ามีครับท่าน เขาจึงพูดว่า ก็ประธานาธิบดีไม่มา งั้นฉันจะไปห้องของเขา คุณอาจจะฟังแล้วรู้สึกขำและคิดว่าก็คนเขียนหนังสือเล่มนี้ ไม่ใช่ประธานาธิบดีนี่นา แต่ไม่ว่าจะอย่างไร ไม่ว่าจะฟังดูตลกหรือว่าน่าขำสำหรับคนทั่วไปนะครับ แต่สุดท้ายเขาก็ได้ห้องหนึ่งห้องที่สำรองไว้สำหรับกรณีฉุกเฉิน ซึ่งถ้าเขาไม่พูดหรือไม่ลองเจรจา เขาก็ไม่มีโอกาสได้ แต่ถ้าลองเอ่ยปากเจรจา อย่างน้อยที่จะได้ก็มีมากกว่าที่ไม่คุยเลย นี่คือหลักอย่างหนึ่งของการเจรจาต่อรองนะครับ โดยทั่วไปแล้วปัจจัยหลักที่จะส่งผลต่อการตัดสินใจของคุณในการเจรจาต่อรองบางอย่างก็คือ คุณสะดวกใจหรือตั้งใจที่จะเริ่มเจรจาต่อรองหรือไม่ การเจรจาจะส่งผลให้ความต้องการของคุณบรรลุผลหรือไม่ และคุ้มกับความพยายามของคุณหรือไม่ สิ่งต่างๆมากมายในโลกสามารถต่อรองได้ ดังนั้นคุณควรเรียนรู้ที่จะทำมันให้ได้ดีนะครับ แนวคิดที่หนึ่ง หลีกเลี่ยงนักเจรจาแบบโซเวียต พวกเขาเข้าใจผิดว่าการเจรจานั้นเป็นสนามรบ บางคนมองว่าการเจรจาเป็นการต่อสู้แบบแพ้ชนะ โดยที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เป็นฝ่ายเสียเปรียบหรือว่าสูญเสียเสมอ กลยุทธ์ที่เรียกว่าชนะแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดถูกนำไปใช้ทั่วโลก อดีตสหภาพโซเวียตเป็นตัวอย่างที่สำคัญของการใช้เทคนิคการเจรจาแบบนี้นะครับ เนื่องจากกลยุทธ์การเจรจาเหล่านี้แพร่หลายมาก คุณต้องสามารถรู้และก็ป้องกันตัวเองจากคนที่ใช้กลยุทธ์นี้กับคุณได้นะครับ ลักษณะที่ชัดเจนของนักเจรจาต่อรองสไตล์โซเวียตก็คือ พวกเขาแสดงจุดยืนเริ่มต้นแบบที่ไม่น่าเชื่อและก็ไร้สาระ และไม่เต็มใจที่จะยอมอ่อนข้อให้คนอื่นมากนัก เมื่อสหภาพโซเวียตต้องการซื้อที่ดินบนรัฐลองไอแลนด์เพื่อใช้เป็นบ้านพักตากอากาศของสถานทูต เริ่มแรกพวกเขาเสนอเงิน หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สำหรับอสังหาริมทรัพย์หรือว่าที่ดินมูลค่า สี่แสนสองหมื่น ดอลลาร์นะครับ เมื่อผู้ขายลดราคาเหลือ สามแสนหกหมื่น ดอลลาร์ พวกโซเวียตมองว่านี่คือสัญญาณของความอ่อนแอ และพวกเขาก็เพิ่มข้อเสนอขึ้นเป็น หนึ่งแสนสามหมื่นสามพัน ดอลลาร์ ข้อเสนอที่ตระหนี่เช่นนี้จะถูกนำมาใช้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในนาทีสุดท้ายหากมีการกำหนดเส้นตาย ซึ่งเป็นเรื่องปกติของนักเจรจาสไตล์โซเวียต เนื่องจากพวกเขาหวังว่าแรงกดดันจากเส้นตายจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามถูกต้อนเข้ามุมอับและจำเป็นต้องยอมรับข้อเสนอนะครับ กลยุทธ์แบบโซเวียตอื่นๆได้แก่ การใช้ผู้เจรจาที่มีอำนาจจำกัด ซึ่งหมายถึงคนที่ไม่สามารถตัดสินใจอะไรได้ด้วยตัวเองนะครับ ในกรณีนี้คุณจะเหมือนกำลังต่อรองอยู่กับตัวคุณเอง เพราะว่าคนที่มาคุยกับคุณนั้นไม่มีอำนาจหน้าที่อะไรที่จะตัดสินใจเลยนะครับ นอกจากนี้ยังมีกลวิธีทางอารมณ์อย่างเช่น การพูดให้อาย การเดินออกมาหรือแม้แต่การร้องไห้ ก็มักถูกใช้เป็นอาวุธเช่นกันนะครับ คุณเคยพยายามเจรจาพูดคุยหรือว่าต่อรองอะไรกับคนที่ร้องไห้หรือไม่ คุณมักจะลงเอยด้วยการให้สิ่งที่อีกฝ่ายต้องการ กลยุทธ์ร้องไห้นี้อาจจะไม่เกิดขึ้นกับนายพลโซเวียตที่ดื่มวอดก้าและก็ทำหน้าบูดบึ้งแข็งขันนะครับ แต่เป็นเรื่องปกติที่คุณจะเจอในการโต้เถียงทั่วไปอย่างเช่น คู่สมรสหรือว่าญาติหรือว่าคนที่คุณรู้จักทั่วไปนะครับ หากคุณพบกับนักเจรจาแบบโซเวียต คุณอาจจะต้องเดินออกจากการเจรจา และก็พิจารณาทางเลือกอื่น อย่างไรก็ตามหากคุณตัดสินใจเข้าร่วมต่อสู้ในการเจรจาต่อรอง คุณควรระมัดระวังในการปฏิบัติตามขีดจำกัดที่คุณตั้งไว้สำหรับตัวคุณเองล่วงหน้านะครับ แล้วก็รักษาท่าทีสงบนิ่งใจเย็น แม้จะมีการนำเอากลวิธีทางอารมณ์มาใช้กับคุณก็ตาม จงหลีกเลี่ยงนักเจรจาแบบโซเวียต พวกเขาเข้าใจผิดว่าการเจรจานั้นเป็นสนามรบนะครับ แนวคิดที่สองนะครับ การเจรจาร่วมกันและก็ได้ผลแบบวินวินหรือว่าชนะชนะ เป็นไปได้เมื่อความต้องการของทุกคนถูกพูดออกมาให้ชัด และหาสิ่งที่สอดคล้องกันนะครับ แนวคิดในการเจรจาแบบแพ้กับชนะนั้น จะคิดเหมือนกับว่ามีเค้กอยู่ก้อนหนึ่งที่จะต้องแบ่งนะครับ และแต่ละฝ่ายต้องต่อสู้เพื่อเค้กส่วนของตัวเองนะครับ หากทั้งสองฝ่ายทะเลาะกันอย่างรุนแรง ทางออกร่วมกันก็คือการประนีประนอม ซึ่งแม้คำว่าประนีประนอมนี้จะมีความหมายในเชิงบวกก็จริงนะครับ แต่ว่าเมื่อคิดลึกๆแล้ว มันก็มีความหมายว่าทั้งสองฝ่ายกำลังละทิ้งสิ่งที่ต้องการไปบางอย่าง แต่ว่าการเจรจาแบบวินวินที่แท้จริงนั้นเป็นไปได้นะครับ โดยปกติแล้วผู้คนมักให้ความสำคัญกับข้อเรียกร้องของอีกฝ่าย ที่พูดหรือแสดงออกมาในการเจรจา ในขณะที่พวกเขาควรพยายามเข้าใจความต้องการที่แท้จริงของตัวเอง และความปรารถนาของตัวเองที่ไม่ได้แสดงออกมาด้วยนะครับ เนื่องจากทุกคนมีความต้องการที่แตกต่างกัน การที่จะทำให้ทุกคนได้รับความพึงพอใจโดยไม่มีใครรู้สึกสูญเสีย เรื่องพวกนี้พวกเขาจะต้องมีความต้องการที่จะตกลงกันแบบปรองดองเสียก่อนนะครับ พิจารณาจากสถานการณ์สมมุติที่ว่าครอบครัวของคุณกำลังตัดสินใจว่าจะไปเที่ยวที่ไหน การพูดคุยเจรจาที่น่าจะมีความสุขนี้ กลายเป็นทางตัน เมื่อคู่สมรสของคุณต้องการไปเท็กซัส ลูกชายของคุณต้องการไปที่เทือกเขาร็อกกี้ ขณะที่คุณเองอยากไปทะเลสาบใหญ่ ความต้องการทั้งหมดนี้ของแต่ละคนดูเหมือนจะเข้ากันไม่ได้ หากคุณมองไปให้ไกลกว่าความต้องการ คุณอาจจะพบว่าทุกความปรารถนาของแต่ละคนสามารถถูกตอบสนองได้ ลูกชายของคุณแค่ต้องการเห็นภูเขาเท่านั้น คู่สมรสของคุณต้องการสถานที่ที่อบอุ่นพร้อมกับอุปกรณ์การเล่นเทนนิส และโดยพื้นฐานแล้วคุณต้องการเพียงแค่ไปทะเลสาบที่คุณสามารถว่ายน้ำและก็ดำน้ำเล่นได้ หลังจากที่คุณรู้เรื่องนี้แล้ว รีสอร์ทดีๆที่ไหนสักแห่งก็จะตอบสนองความต้องการของทุกคนในครอบครัว และทางตันก็คลี่คลายนะครับ น้ำมันหล่อลื่นแบบครอบจักรวาลที่จะช่วยให้การเจรจาได้ประโยชน์ทุกฝ่ายก็คือความไว้วางใจ หากปราศจากความไว้วางใจ ก็จะไม่มีฝ่ายใดยินดีแบ่งปันความต้องการที่แท้จริงของตน และก็อ่อนข้อให้กับคนอื่นนะครับ ดังนั้นเว้นแต่ว่าคุณกำลังเจรจากับสมาชิกในครอบครัวเหมือนตัวอย่างข้างต้นนะครับ คุณอาจจะต้องสร้างความไว้วางใจก่อนการเจรจา ซึ่งอาจจะหมายถึงการทำงานเพื่อสร้างความสัมพันธ์ และในระหว่างการเจรจาก็จะเน้นไปที่เป้าหมายร่วมกันของคุณนะครับ การเจรจาร่วมกันแบบวินวินเป็นไปได้เมื่อความต้องการของทุกคนได้รับการประกาศให้ชัดเจน และก็หาสิ่งที่สอดคล้องกันนะครับ แนวคิดที่สาม การเจรจาที่ประสบความสำเร็จหมายถึงการใช้ประโยชน์จากแหล่งอำนาจมากมายตามที่คุณต้องการนะครับ ในการเจรจาต่อรอง ฝ่ายตรงข้ามมักจะมีแหล่งอำนาจมากมายในการเอามาใช้สร้างความได้เปรียบในการเจรจา ตัวอย่างเช่น เมื่อเจรจากับเจ้านายของคุณ เขาหรือเธอมักจะมีอำนาจที่ชัดเจนมากในการจัดการอย่างเช่นตำแหน่งหน้าที่ ซึ่งพวกเขามีอำนาจที่จะให้รางวัลหรือว่าลงโทษคุณผ่านทางงานที่เขาหรือเธอมอบหมายให้คุณนะครับ แต่รูปแบบของอำนาจที่ไม่ชัดเจนก็ส่งผลต่อการเจรจาเช่นกันนะครับ สมมุติว่าคุณเดินเข้าไปในห้างสรรพสินค้าเพื่อซื้อตู้เย็นใหม่ และคุณเริ่มคุยเรื่องราคากับพนักงานขาย ทางเลือกที่คุณมีนั้นสามารถที่จะให้อำนาจต่อรองแก่คุณได้ หากคุณสามารถเดินไปยังอีกบูธหนึ่งที่มีตู้เย็นแบบเดียวกันหรือว่าคล้ายกันได้อย่างง่ายดายนะครับ แสดงว่าคุณอยู่ในสถานะที่แข็งแกร่งในการต่อรอง แต่ถ้าครอบครัวของคุณรออยู่ในรถ และภรรยาของคุณได้ระบุมาอย่างชัดเจนว่า คุณจะต้องซื้อตู้เย็นรุ่นไหนที่เธอชอบและก็เลือกไว้แล้ว ความเสี่ยงที่จะได้หรือไม่ได้ตู้เย็นรุ่นนี้ ก็จะกลายเป็นข้อได้เปรียบให้กับทั้งคุณหรือฝ่ายที่เป็นคนขายตู้เย็นได้เช่นกัน ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเจรจาแบบไหนนะครับ มาดูตัวอย่างกัน เพื่อที่จะซื้อตู้เย็นให้ได้เปรียบที่สุด คุณอาจจะเดินไปหาพนักงานขาย และพูดถึงข้อมูลบางอย่าง อย่างเช่น พี่ชายของฉันซื้อตู้เย็นรุ่นเดียวกันนี้ และเขาได้รับส่วนลด ตอนนี้มันยังมีส่วนลดอยู่ไหม หรือพูดถึงความรู้และความเชี่ยวชาญของคุณ เพื่อใช้มันเป็นไพ่ใบที่เหนือกว่า อย่างเช่น ฉันหาข้อมูลเรื่องตู้เย็นมาเยอะมาก ตู้เย็นรุ่นนี้มีระบบปรับอุณหภูมิเฉพาะส่วนกับระบบทำน้ำแข็งจำนวนมากแบบด่วนหรือไม่ ถ้าไม่มีรุ่นนี้ก็ถือว่าราคาแพงไปหน่อยนะ อะไรอย่างนี้เป็นต้น เป็นไปได้มากว่าพนักงานขายที่มีประสบการณ์จะตอบโต้ด้วยข้อมูลที่ชัดเจน โดยจะชี้ให้ดูที่ป้ายบอกราคา โดยไม่มีคำว่าส่วนลดอื่นใดนะครับ คนส่วนใหญ่จะกลัวหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรแบบนี้ แม้ว่าโดยปกติแล้วมันจะถูกเปลี่ยนแปลงได้ไม่ยาก หากคุณพบบุคคลที่มีอำนาจเพียงพอในการตัดสินใจสำหรับการขายตู้เย็นรุ่นนั้น ไม่ว่าคุณจะมีอำนาจในการเจรจาต่อรองมากเพียงใด นั่นไม่สำคัญ สิ่งที่สำคัญจริงๆก็คือ คุณคิดว่าคุณมีอำนาจมากแค่ไหน และอีกฝ่ายคิดว่าคุณมีอำนาจมากเพียงใด พลังทั้งหมดขึ้นอยู่กับการรับรู้ของแต่ละฝ่ายนะครับ การเจรจาที่ประสบความสำเร็จหมายถึงการใช้ประโยชน์จากแหล่งอำนาจมากมายที่คุณต้องการ แนวคิดที่สี่ ทำให้อีกฝ่ายปฏิเสธได้ยาก แต่ป้องกันตัวเองจากกลวิธีเดียวกันนี้ที่ผู้อื่นใช้กับคุณนะครับ ลองนึกภาพว่าคุณยังคงพยายามซื้อตู้เย็นรุ่นนั้นที่ห้างสรรพสินค้า ถ้าคุณเป็นคนประเภทที่ป้ายเขียนไว้เท่าไหร่ก็จ่ายเท่านั้น และได้เฉพาะสิ่งที่พนักงานขายจะให้ คุณก็ไม่จำเป็นต้องเรียนรู้การเจรจาต่อรอง แต่ถ้าคุณรู้ดีว่าคนที่ต่อรองเก่งจะได้อะไรมากกว่าคนที่ต่อรองไม่เก่ง หรือไม่คิดจะต่อรองเสมอ คุณมีเวลามากพอที่จะทำอะไรหลายอย่าง และคุณตั้งเป้าไว้ว่า คุณต้องได้อะไรมากกว่าการจ่ายตามป้ายราคาที่เขียนไว้ คุณสามารถใช้พลังแบบใดได้บ้างเพื่อเพิ่มโอกาสในการได้ส่วนลดหรือว่าสิ่งอื่นนะครับ ตัวอย่างเช่น แทนที่จะเดินตรงเข้าไปยังตู้เย็นรุ่นที่คุณต้องการซื้อโดยตรง คุณสามารถเริ่มต้นที่รุ่นอื่นดูก่อนนะครับ โดยขอให้พนักงานขายอธิบายเกี่ยวกับตู้เย็นทุกรุ่นในร้านนะครับ คุณถามคำถามทางเทคนิคมากมาย ให้เขาค้นหาคู่มือสำหรับแต่ละรุ่น จากนั้นคุณบอกว่าคุณจะกลับไปและหาข้อมูลเพิ่มเติมและก็คิดเกี่ยวกับมันอีกหน่อย วันรุ่งขึ้นคุณกลับมาพร้อมกับพี่ชายของคุณ และขอให้พนักงานขายสาธิตทุกรุ่นในร้านอีกครั้งหนึ่ง เนื่องจากพี่ชายของคุณรู้เรื่องตู้เย็นเป็นอย่างดี หลังจากการทำแบบนี้ คุณคิดว่าพนักงานขายมีแนวโน้มที่จะให้ส่วนลดหรือว่าของแถมอื่นแก่คุณมากขึ้นหรือไม่ แน่นอนเขายอมไม่ว่าจะมากหรือน้อย เพราะว่าเขาได้ทุ่มเวลาให้กับคุณหลายชั่วโมงแล้ว และส่วนลดจะดูเหมือนเป็นต้นทุนเล็กน้อยในการขาย ใครจะไปรู้ว่าเขาอาจจะมีส่วนลดพิเศษที่เป็นอาวุธสุดท้ายอยู่ในมือแล้ว บริษัทจำนวนมากให้ส่วนลดพิเศษหรือเงื่อนไขพิเศษบางอย่างไว้ในมือพนักงานขาย เพื่อใช้จัดการกับลูกค้าที่ดูเหมือนคิดมาก หรือว่าลังเลในการตัดสินใจ ซึ่งคุณกำลังแสดงให้เห็นว่าคุณเป็นแบบนั้นอยู่ การให้อีกฝ่ายลงทุนในการเจรจาจะทำให้พวกเขาเต็มใจที่จะให้ข้อเสนอที่ดีมากขึ้น ถ้าคุณคิดว่ามันคุ้มกับพลังงานและเวลาของคุณ คุณก็เล่นกับเกมนี้ได้อย่างเต็มที่ คุณเอาเปรียบพนักงานขายหรือไม่ในกรณีนี้ ไม่เลย ทุกอย่างอยู่ในเกมที่เล่นกันอย่างแฟร์ๆ ลองคิดดูในทางกลับกัน หากคุณมาที่ร้านกับครอบครัว พนักงานขายที่มีประสบการณ์ หรือว่าพูดกันตรงๆ คือพนักงานขายที่มีเล่ห์เหลี่ยม อาจจะพยายามขายตู้เย็นตกรุ่นให้กับพวกคุณแทน และที่จริงแล้ว การที่ลูกค้าถูกพนักงานขาย ใช้เล่ห์เหลี่ยมขายสินค้าที่พวกเขาต้องการระบายออกเป็นชุดสุดท้ายก่อนที่จะตกรุ่นนั้น เกิดขึ้นบ่อยครั้งมากกว่าลูกค้าที่พยายามใช้เทคนิคในการขอลดราคาตามตัวอย่างข้างต้นเสียอีกนะครับ สิ่งนี้คือความมุ่งมั่นของพนักงานขาย เมื่อภรรยาหรือว่าลูกๆของคุณเกิดชอบใจตู้เย็นรุ่นใดรุ่นหนึ่ง และก็แสดงออกมาอย่างชัดเจน และความชอบนั้นถูกพนักงานขายสังเกตเห็น พวกเขาจะรู้ทันทีว่าคุณจะต้องซื้อมันอย่างแน่นอน และในกรณีนี้คุณจะเป็นฝ่ายยอมไม่ใช่เขา ดังนั้นในสถานการณ์ใดก็ตามที่มีคนหลายคนอยู่บนโต๊ะเจรจานะครับ คุณจะต้องแน่ใจว่าสมาชิกทุกคนในฝ่ายคุณมีความมุ่งมั่นเพื่อเป้าหมายร่วมกัน เพื่อให้คุณนำเสนอความคิดเพียงหนึ่งเดียว ในตัวอย่างเรื่องตู้เย็น นี่อาจจะหมายถึงการพูดคุยถึงเป้าหมายร่วมกันของทุกคนในครอบครัวเสียก่อน ก่อนที่จะเดินเข้าไปในร้าน เพื่อสร้างความได้เปรียบให้ตัวเอง และไม่ถูกพนักงานยัดเยียดขายตู้เย็นที่ใกล้ตกรุ่นมาให้พวกคุณในราคาเต็ม ทำให้อีกฝ่ายปฏิเสธได้ยาก แต่ป้องกันตัวเองจากกลวิธีเดียวกันนี้นะครับ แนวคิดที่ ห้า การรวบรวมและแบ่งปันข้อมูลอาจส่งผลต่อความสำเร็จในการเจรจาของคุณอย่างมากนะครับ หากคุณรู้เรื่องต่างๆ อย่างเช่น ความต้องการ กำหนดเวลาที่พวกเขามี และข้อจำกัดของคู่เจรจาของคุณนะครับ คุณจะอยู่ในตำแหน่งที่แข็งแกร่งกว่าเสมอเมื่อเปรียบเทียบกับคู่เจรจาของคุณ คุณรวบรวมข้อมูลนี้โดยเริ่มต้นก่อน คนส่วนใหญ่คิดว่าการเจรจาเป็นเหตุการณ์ที่กำหนดไว้อย่างชัดเจน ซึ่งเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่กำหนดไว้ อย่างเช่น คุณนัดคุยกับเจ้านายเพื่อเจรจาขอขึ้นเงินเดือนในวันพฤหัสตอน สิบโมงเช้า การเจรจาที่ดีจะไม่เริ่มทุกอย่างตอนวันพฤหัส สิบโมงเช้า มันควรจะเริ่มต้นบางอย่างก่อนหน้านั้น นับตั้งแต่ตอนแรกที่คุณรู้ว่าจะต้องมีการคุย แต่ยังไม่มีการกำหนดเวลาเลยก็ตาม ในความเป็นจริงแล้ว การเจรจาเป็นกระบวนการต่อเนื่อง และกระบวนการนี้เริ่มต้นก่อนที่คุณจะนั่งลงบนโต๊ะเจรจาจริงๆ จึงจะดีนะครับ ก่อนเข้าพบเจ้านายของคุณ คุณสามารถลองปรึกษาฝ่ายงบประมาณ หรือฝ่ายบัญชี เพื่อศึกษาโครงสร้างเงินเดือนของปีหน้า ถ้าพวกเขารู้ เพื่อดูว่ามีอะไรเป็นประโยชน์สำหรับการขอขึ้นเงินเดือนอีกหรือไม่ แล้วก็ถามเพื่อนร่วมงานที่เคยเจรจาเรื่องเงินเดือนมาก่อนหน้าคุณ เกี่ยวกับพฤติกรรมทั่วไปของเจ้านายคุณในการเจรจาต่อรองเรื่องเงินเดือนอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นอกจากเตรียมการอย่างถี่ถ้วนแล้ว คุณยังสามารถรวบรวมได้ด้วยการถามคำถามมากมายในการประชุมเจรจานะครับ บางคนก็อาจจะเล่นตลกเล็กน้อยในการเจรจาเพื่อให้อีกฝ่ายเปิดเผยข้อมูลข้อเท็จจริงเพิ่มเติม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อต้องเผชิญกับผู้เชี่ยวชาญที่ทำงานมานาน คุณสามารถลบล้างความได้เปรียบของพวกเขาได้ โดยการบังคับให้พวกเขาอธิบายทุกอย่างหลายครั้งในภาษาพื้นๆที่ฟังเข้าใจง่ายนะครับ การเปิดเผยข้อมูลเป็นเกมของการให้และรับ คู่เจรจาของคุณอาจจะเปิดเผยข้อจำกัดบางอย่างของพวกเขา แต่ว่าก็คาดหวังให้คุณทำเช่นเดียวกันเป็นการตอบแทน ดังนั้นคุณควรพิจารณาและตัดสินใจไว้ก่อนเสมอว่า คุณจะเปิดเผยข้อมูลอย่างไรบ้าง และไม่เปิดเผยอะไรบ้าง เพื่อที่คุณจะได้ไม่เผลอพูดออกมา หรือว่าหลงกลเทคนิคบางอย่างจากคู่เจรจานะครับ ตัวอย่างเช่น เมื่อคุณยอมอ่อนข้อให้ฝ่ายตรงกันข้ามนะครับ คุณจะแบ่งปันข้อมูลพร้อมกันว่าขีดจำกัดการเจรจาที่แท้จริงของคุณคืออะไร สมมุติคุณยื่นข้อเสนอแรก สามหมื่น บาทสำหรับกล้องถ่ายรูปมือสอง ซึ่งผู้ขายส่ายหัวด้วยความขัดเคือง ซึ่งจริงๆแล้วเราไม่มีทางรู้ว่าเขาแสดงท่าทางนั้นเพราะว่าเขาโกรธจริงๆ หรือเป็นเทคนิคหลอกให้คุณให้ราคาสูงขึ้นไปอีกนะครับ หลังจากนั้นคุณก็กระโดดขึ้นไปที่ ห้าหมื่น บาททันที เพราะว่าเห็นเขาส่ายหัวด้วยความไม่พอใจนะครับ เขาจะรู้ทันทีว่าคุณน่าจะยังให้ได้สูงขึ้นอีก ซึ่งจริงๆแล้วคุณควรเพิ่มครั้งที่สองให้เพียง สามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเป็นต้นนะครับ แนวคิดหลักที่หก การกำหนดเวลาสามารถมีอิทธิพลต่อการเจรจาได้ เวลามีบทบาทสำคัญในการเจรจา เช่นเดียวกับที่นักศึกษามักจะส่งวิทยานิพนธ์ในนาทีสุดท้าย การเจรจาก็เช่นกัน มีแนวโน้มที่จะมีความคืบหน้ามากที่สุดเมื่อเส้นตายใกล้เข้ามานะครับ หากเส้นตายของฝ่ายตรงกันข้ามในการสรุปการเจรจาคือตอนเที่ยง ในขณะที่คุณไม่มีเส้นตายที่แน่นอน แล้วคุณยังสามารถดำเนินการเจรจาได้อย่างสบายๆได้อีกเป็นเวลาหลายสัปดาห์ คุณคิดว่าใครจะได้เปรียบมากกว่ากันนะครับ เป็นคุณที่จะเป็นฝ่ายได้เปรียบนะครับ เพราะว่าเมื่อคู่ต่อสู้ของคุณใกล้ถึงกำหนดเวลาเส้นตาย เขาหรือเธอจะเริ่มยอมอ่อนข้อเพื่อให้แน่ใจว่าข้อตกลงนั้นจะบรรลุผลนะครับ ครั้งหนึ่งผู้เขียนหนังสือเล่มนี้พยายามเจรจาข้อตกลงในประเทศญี่ปุ่น ในนามนายจ้างของเขานะครับ คู่เจรจาของเขาต้อนรับเป็นอย่างดี และก็นำเขาไปสัมผัสการต้อนรับแบบญี่ปุ่นอย่างเต็มที่ รวมทั้งการออกไปทำความรู้จักสถานที่ท่องเที่ยวมากมายในญี่ปุ่น และการสนทนาเจรจาต่อรองอย่างจริงจัง ไม่ได้เริ่มต้นขึ้นสักที จนกระทั่งวันท้ายๆของกำหนดการที่อยู่ญี่ปุ่นสองสัปดาห์ของเขา ผู้เขียนหมดหวังที่จะไม่กลับไปสำนักงานใหญ่แบบมือเปล่า เขาถูกบังคับให้ต้องเจรจาระหว่างทางไปสนามบิน สถานการณ์ที่เสียเปรียบของเขาส่งผลให้ผู้บังคับบัญชาของผู้เขียนเรียกมันในเชิงประชดว่าชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ของญี่ปุ่นครั้งแรกนับตั้งแต่สงครามเพิร์ลฮาร์เบอร์ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกกดดันกับเส้นตายในการเจรจา ให้พิจารณาอย่างใจเย็นว่า ผลของการไม่ปฏิบัติตามเส้นตายนั้นจะเป็นอย่างไร จากนั้นให้ตัดสินใจอย่างรอบรู้ว่าคุณจะจัดการได้ภายในกำหนดหรือไม่ นอกจากนี้ขอให้ระลึกไว้เสมอว่าคู่เจรจาของคุณก็มีกำหนดเส้นตายเช่นกัน และพวกเขาก็จะมีแนวโน้มที่จะยอมแพ้เมื่อเส้นตายนั้นใกล้เข้ามา แนวคิดที่เจ็ด เมื่อคุณเจรจาจงทำให้เป็นเรื่องส่วนตัว แต่ทำในทางที่ดีนะครับ ในการเจรจาใดๆ คุณจะเพิ่มโอกาสในการประสบความสำเร็จ หากคุณสามารถทำให้เรื่องต่างๆ เป็นเรื่องส่วนตัวได้ โดยการทำให้ฝ่ายตรงข้ามรู้สึกและเชื่อว่าคุณเป็นมนุษย์คนหนึ่ง สิ่งนี้อาจทำได้ง่ายเพียงแค่ประพฤติตนอย่างเหมาะสมและก็เป็นที่ชื่นชอบโดยทั่วไป แต่นักเจรจาที่มีทักษะดีบางคนนะครับ พยายามที่จะได้รับความเห็นอกเห็นใจจากฝ่ายตรงข้าม ด้วยการแสดงท่าทีที่อ่อนแอ ตัวอย่างเช่น หากตำรวจทางหลวง เรียกให้คุณหยุดบนทางหลวง คุณจะได้รับผลที่ดีกว่ามาก หากคุณเล่นเป็นนักท่องเที่ยวที่หลงทางและก็สับสน ดีกว่าเป็นคนที่รู้เส้นทางดีแต่กำลังรีบร้อนนะครับ การเป็นที่ชื่นชอบก็เป็นสิ่งที่ทรงพลังในการเจรจาต่อรอง และยังสามารถครอบงำความคิดแบบใช้เหตุผลนำหน้าได้ในบางครั้งนะครับ ในห้องพิจารณาคดีบางแห่งของอเมริกานะครับ บางครั้งคณะลูกขุนจะยกโทษให้บางคนที่มีความผิดแม้ว่าจะมีหลักฐานที่มากมาย เพียงเพราะว่าอัยการดูเป็นคนที่มีท่าทีไม่เป็นมิตร ในทำนองเดียวกันหากคุณชอบพนักงานขายที่ร้านค้าบางแห่ง คุณก็มีแนวโน้มที่จะซื้อของที่นั่นอีก แม้ว่าจะมีราคาแพงกว่าร้านอื่นๆเล็กน้อยก็ตามนะครับ วิธีการทำให้เป็นเรื่องส่วนตัวที่ประสบความสำเร็จน้อยกว่า ก็คือการทำตัวน่ารังเกียจและทำให้คนอื่นขุ่นเคือง หากสิ่งนี้เกิดขึ้นเป็นการส่วนตัว คุณอาจจะต้องเสียค่าปรับ เมื่อคุณพยายามแสดงพฤติกรรมหยาบคายของคุณต่อคนอื่น หากสิ่งนี้เกิดขึ้นในที่สาธารณะ คุณจะทำให้อีกฝ่ายเสียหน้า และก็จะสร้างศัตรูตัวฉกาจขึ้นมา ซึ่งหมายถึงคนที่ไม่เพียงต่อต้านแนวคิดที่คุณสนับสนุนเท่านั้น แต่ยังต่อต้านคุณในฐานะคนคนหนึ่งด้วย เมื่อคุณสร้างศัตรูภายในแล้ว พวกเขาก็มักจะคิดว่าคุณเป็นศัตรูอยู่อย่างนั้น และพยายามทำให้คุณสะดุดในทุกโอกาส วิธีที่ดีที่สุดในการทำให้เป็นส่วนตัวในแบบที่ดีก็คือการรักษาท่าทางที่ผ่อนคลายและก็เยือกเย็น พยายามจินตนาการว่าคุณกำลังเจรจาในนามของคนอื่น อย่างเช่น ในนามของบริษัท หรือว่าองค์กรของคุณ เพราะว่ามันจะช่วยให้คุณไม่ต้องมีอารมณ์ร่วมมากเกินไป เมื่อคุณเจรจาให้ทำเป็นเรื่องส่วนตัว แต่เป็นไปในทางที่ดีนะครับ ประเด็นสำคัญส่งท้าย คุณเจรจาบ่อยกว่าที่คุณคิด ดังนั้นควรเรียนรู้ที่จะทำมันให้ได้ดี ผลของการเจรจาขึ้นอยู่กับอำนาจ เวลา และข้อมูลที่แต่ละฝ่ายมีอยู่เป็นหลักนะครับ แม้ว่าผู้เจรจาบางคนจะมีเป้าหมายที่จะชนะโดยไม่เสียอะไรให้ใครเลย แต่ก็มีความเป็นไปได้อย่างแน่นอนที่จะเจรจาเพื่อความพึงพอใจร่วมกันนะครับ คำถามที่หนังสือเล่มนี้จะตอบให้คุณก็คือ ทำไมทักษะการเจรจาต่อรองจึงมีความสำคัญ คำตอบก็คือสิ่งต่างๆมากมายในโลกนี้สามารถต่อรองได้เกือบจะทั้งหมดนะครับ ดังนั้นคุณควรจะเรียนรู้ที่จะทำมันให้ได้ดี มีกลยุทธ์การเจรจาแบบใดบ้างนะครับ หลีกเลี่ยงนักเจรจาแบบโซเวียต พวกเขาเข้าใจผิดคิดว่าการเจรจาเป็นสนามรบ การเจรจาร่วมกันแบบวินวินเป็นไปได้ เมื่อความต้องการของทุกคนได้รับการแสดงออกมาอย่างชัดเจน และก็สอดคล้องกันนะครับ ปัจจัยใดบ้างที่ส่งผลต่อการเจรจาต่อรอง การเจรจาที่ประสบความสำเร็จหมายถึงการใช้ประโยชน์จากแหล่งอำนาจมากมายที่คุณต้องการนะครับ ทำให้อีกฝ่ายปฏิเสธได้ยาก แต่ป้องกันตัวเองจากกลวิธีเดียวกันนี้ การกระจายและแบ่งปันข้อมูลอาจส่งผลต่อความสำเร็จในการเจรจาของคุณอย่างมาก การกำหนดเวลาสามารถมีอิทธิพลต่อการเจรจาได้นะครับ เมื่อคุณเจรจาจงทำให้เป็นเรื่องส่วนตัว แต่ทำในทางที่ดีนะครับ นั่นคือสรุปเนื้อหาโดยย่อของหนังสือ You Can Negotiate Anything เขียนโดย herb cohen นะครับ ถ้าคุณสนใจเนื้อหาแนวนี้สามารถหาหนังสือเล่มเต็มมาอ่านกันได้นะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์สามารถให้กำลังใจช่องได้ด้วยการกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และก็ร่วมคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับ ขอบคุณครับ และสวัสดีครับ